ตีไปไกลดีเว้ย โอ้ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้โหเหี้ย โอ้โห แรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว โอ้โหใช้เมี่ยมใช้เมี่ยม อือหือ อือหือ ครับ ปลาตัวแรกมาแล้วฮะ กับกบยาง บักคำน้อย หัวเช้าวันนี้ลมเกือบเสียครับ <laughs> นี่นะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเมื่อกี้นี้ ปลาตัวแรกครับกับกบยางบักน้อย ในวันนี้นะ ผลงานยามเช้า